หลังจากที่เพจอาเซียนสกายไลน์โพสต์แผนที่โครงการช่วยเหลือกองทุนการลงทุนของจีนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โครงการจีนเหล่านี้เชื่อกันว่าเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ One Belt One Road หรือหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางที่ครอบคลุมทวีปและเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้จีนเป็นอำนาจสำคัญต่อไปแผนที่ประเทศในแถบภูมิภาคอาเซียนที่มีสีแดงแสดงให้เห็นถึงการลงทุนการช่วยเหลือจากจีนสิงคโปร์เราจะไม่เห็นสีแดงเลยส่วนประเทศไทยของเราก็แทบจะมองไม่เห็นสีแดงเช่นกันพม่าและมาเลเซียเราจะเห็นพื้นที่สีแดงเป็นจุดๆอินโดนีเซียฟิลิปปินส์และเวียดนามนอกจากจะเห็นจุดสีแดงแล้วเราจะเห็นเป็นกลุ่มสีแดงอีกด้วยสำหรับลาวและเขมรนั้นเราจะเห็นกลุ่มสีแดงอยู่บนแผนที่ส่วนใหญ่ของประเทศโดยเฉพาะเขมรเกือบเต็มแผนที่ประเทศเลยทีเดียวยิ่งมีสีแดงในแผนที่มากเท่าไหร่แสดงให้เห็นว่าจีนเข้ามาช่วยเหลือหรือลงทุนมากเท่านั้นเอาละครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดในช่วงต่อไปรบกวนกดติดตามช่องสารพัดสารพันและช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามรับชมคลิปใหม่ๆของสารพัดสารพันกันครับหลังจากโพสต์นี้เผยแพร่ออกไปมีชาวอาเซียนและชาวต่างชาติอื่นๆมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเข้ามาลงทุนหรือการเข้ามาช่วยเหลือของจีนที่มีในภูมิภาคอาเซียนเดี๋ยวเราไปรับฟังความคิดเห็นเหล่านี้ไปพร้อมๆกันนะครับความคิดเห็นแรกเป็นของคนไทยเรานะครับพูดไว้สั้นๆว่าอุ๊ปส์ต่อไปเป็นความคิดเห็นของคนเขมรนะครับบอกว่าดูเหมือนเพื่อนของเราในฮานอยจะติดไฟแดงเหมือนกันแล้วก็มีคนเวียดนามเข้ามาตอบกลับความเห็นของคนกัมพูชารายนี้ว่าดีกว่าบางคนกลายเป็นทาสในประเทศของพวกเขาแล้วชาวเวียดนามอีกคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อว่าการค้าชายแดนเหนือเวียดนามกับจีนกระตุ้นเวียดนามเหนือพัฒนาบวกกับจังหวัดชายแดนจีนกัมพูชาเป็นสถานที่ฟอกเงินสำหรับอาชญากรจีนต่อไปเป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับมาแสดงความเห็นว่าเธอจงจำไว้ว่าเรากัมพูชาเป็นต้นฉบับความคิดเห็นนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาประชดหรือเปล่าความคิดเห็นของคนไทยคนต่อไปมาแสดงความเห็นสั้นๆว่ายินดีด้วยต่อไปเป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนามนะครับเขาบอกว่าข้อมูลนี้ปลอมควรเพิ่มประเทศไทยด้วยเพราะมีโครงการรถไฟความเร็วสูงและโครงการคลองด้วยสำหรับโครงการคลองที่ชาวเวียดนามคนนี้หมายถึงก็น่าจะเป็นแนวคิดการขุดคลองทางภาคใต้เพื่อเชื่อมระหว่างทะเลอันดามันและทะเลอ่าวไทยซึ่งจีนให้ความสนใจในแนวคิดนี้เพราะสอดคล้องกับยุทธศาสตร์หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางของจีนจากความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนนี้ก็มีคนไทยมาตอบกลับว่าโปรดใช้อินเทอร์เน็ตของคุณเพื่อสร้างประโยชน์จากโครงการนั้นตามที่คุณพูดทั้งโครงการรถไฟความเร็วสูงและคลองการลงทุนโดยรวมจากประเทศไทยจีนเท่านั้นที่ร่วมมือทางเทคโนโลยีกับประเทศไทยต่อไปเป็นความคิดเห็นจากคนเขมรนะครับเข้ามาแสดงความเห็นว่าประเทศไทยที่สุดแต่พวกเขาซ่อนมันไว้เขาคงจะหมายถึงประเทศไทยมีหนี้กับจีนเยอะที่สุดแต่ว่าก็ปิดบังเอาไว้อะไรทำนองนี้นะครับโปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนไปบ้างครับแล้วก็มีคนไทยเข้ามาตอบกลับความคิดเห็นคนเขมรคนนี้ว่าตอนนี้เข้าเป็นอาณานิคมทางเศรษฐกิจอย่างโง่คุณรู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่ผู้นำคุณเห็นด้วยกับจีนบ้างไหมพวกเขาต้องจ่ายดอกเบี้ยเท่าไหร่ในการกู้ยืม ถ้าพวกเขาพลาดเงินกู้ พวกเขาจะต้องจ่ายอะไร และประเทศจีนทำสัมปทานอะไรไว้ในสัญญา และอาจสูญเสียอธิปไตยไปบ้าง เช่นเดียวกับที่อาจเกิดขึ้นในกรณีสงครามระหว่างอำนาจหลัก และต้องเลือกข้างหรือถูกใช้เป็นฐานในอนาคต คนไทยคนต่อไปมาแสดงความเห็นว่าหนี้จีนดอกเยอะ ขั้นต่ำ ห้าสิบ ปีถึงจะจ่ายหมด ความคิดเห็นของคนไทยคนต่อไปมาแสดงความเห็นว่าเขมรเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มณฑลใหม่ของจีน ความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวอินโดนีเซียนะครับ เข้ามาแสดงความเห็นว่ามันไม่ยุติธรรม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงการที่ได้รับเงินสนับสนุนจากจีนอยู่ในชวา แต่เกาะอื่นต้องจ่ายเงินสำหรับมัน ความคิดเห็นต่อไปเป็นของคนสิงคโปร์นะครับ เขาแสดงความเห็นว่าว้าว ประเทศไทยว่างเปล่า ต่อไปเป็นความคิดเห็นจากชาวต่างชาตินะครับ เขาแสดงความเห็นว่ากัมพูชาลาวเวียดนาม ภูมิภาคอินโดจีน ชาวต่างชาติคนต่อไปมาแสดงความเห็นว่าพวกเขาเป็นโครงการของ พี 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 โดยไม่มีพื้นฐานทางเศรษฐกิจ จีนกำลังทำให้ประเทศเหล่านี้พึ่งพาแต่ไม่เจริญ การบูมในประเทศจีนจบลงแล้ว ดาวที่จมเหมือนเผด็จการคอมมิวนิสต์ทุกคนในบางจุด หากไม่มีเงินจากนักลงทุนเอกชน สิ่งต่างๆจะไม่ทำงานอีกต่อไป และสกุลเงินที่แข็งแกร่งที่สุดคือความเชื่อใจ ชาวเวียดนามคนต่อไปมาแสดงความเห็นว่าประเทศไทยเสมือนจริงมาก แล้วก็มีคนไทยเข้ามาตอบกลับความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนนี้ว่าสำหรับคุณแล้วถึงเวลาตื่นแล้วหยุดฝันและภาพหลอนและกลับสู่โลกแห่งความจริงและความจริง ชาวเวียดนามคนต่อไปแสดงความเห็นว่ากัมพูชาพวกเขายังภูมิใจที่ได้เป็นศูนย์หลังบ้านของจีน หรือที่เรียกว่ากัมพูไชน่าชาวอินโดนีเซียคนต่อไปมาแสดงความเห็นว่าแต่มาเลเซียมีหนี้มากที่สุดต่อจีนจ็อกกี้กล่าวไว้ ชาวมาเลเซียคนต่อไปมาแสดงความเห็นว่าไม่ต้องกังวลว่ายังมีเกาะมากมายที่สามารถนำไปยังประเทศจีน ไม่แน่ใจนะครับความคิดเห็นนี้อาจจะประชดประชันชาวอินโดนีเซียเมื่อสักครู่ ต่อไปเป็นความคิดเห็นจากคนไทยนะครับ เขาแสดงความเห็นว่าประเทศไทยและเวียดนามต้องแข็งแกร่งเพื่อต่อต้านอิทธิพลนี้ ชาวเวียดนามคนต่อไปมาแสดงความเห็นว่าการค้าชายแดนเวียดนามเหนือกับจีนเป็นสิ่งที่ดี เพื่อกระตุ้นการพัฒนาของเวียดนามเหนือ ชาวต่างชาติคนต่อไปมาแสดงความเห็นว่าเข็มขัดจีนและความคิดริเริ่มหนี้ ชาวฟิลิปปินส์คนต่อไปมาแสดงความเห็นว่ากองทุนเพื่ออะไรอาณาเขตทะเล ชาวต่างชาติคนต่อไปมาแสดงความเห็นว่ากัมพูชาสีแดงเต็มรูปแบบ ชาวมาเลคนต่อไปมาแสดงความเห็นว่าภาษีจีนดีกว่าจักรวรรดินิยมตะวันตก ต่อไปเป็นความคิดเห็นจากชาวพม่านะครับ เขาแสดงความเห็นว่าถ้าสู้กับจีนประเทศพังทลาย ต่อไปเป็นความคิดเห็นจากคนไทยนะครับ แสดงความเห็นว่าประเทศมหาอำนาจอย่างกัมพูชาน่าทึ่งมาก ต่อไปเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยชาวฟิลิปปินส์เขาเข้ามาแสดงความเห็นว่าเท่าที่ทราบโครงการทั้งหมดคาดว่ามีการระดมทุนโดย China Belt and Road Initiative ในฟิลิปปินส์ทั้งหมดถูกยกเลิกเนื่องจากความขัดแย้งทางผลประโยชน์ ด้วยเหตุผลบางอย่าง เช่น ข้อพิพาทอาณาเขต ดอกเบี้ยสูง ไม่มีโครงการ บี อาร์ ไอ ของจีนในฟิลิปปินส์และชาวฟิลิปปินส์มีความสุขกับเรื่องนี้ นี่เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ชาวต่างชาติและชาวอาเซียน มีความเห็นเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือ การให้กู้เงิน การเข้ามาลงทุนในโครงการต่างๆ ที่เกิดขึ้นในประเทศแถบภูมิภาคอาเซียน ตามยุทธศาสตร์หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางของจีน เราจะเห็นได้ว่าเกือบทุกประเทศในภูมิภาคอาเซียน ได้รับความช่วยเหลือในด้านเงินกู้ หรือการสนับสนุนในรูปแบบต่างๆ จากจีน ยกเว้นสิงคโปร์เป็นประเทศที่มีฐานะทางเศรษฐกิจดี เราเลยไม่เห็นสีแดงอยู่บนแผนที่สิงคโปร์สำหรับประเทศไทย เรามีแหล่งเงินกู้ในประเทศที่ภาครัฐสามารถนำมาใช้ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเงินลงทุนจากต่างประเทศ เช่นกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออนาคตประเทศไทย หรือ Thailand Future Fund ส่วนประเทศที่มีสีแดงเกือบทั้งประเทศอย่างลาวและเขมร คงต้องใช้ความสามารถอย่างมาก เพื่อใช้หนี้เงินกู้พร้อมดอกเบี้ยคืนให้กับประเทศที่เป็นเจ้าของเงินทุนอย่างจีนต่อไป แล้วพวกเราล่ะครับ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือ การให้เงินทุนการลงทุนของจีนในประเทศแถบอาเซียน พวกเราคิดว่าดีหรือไม่อย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิป หากมีข้อมูลคำพูดใดผิดพลาดไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ และก่อนจะจากกันไป ฝากกดติดตามสารพัดสารพันและช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของช่องสารพัดสารพันกันครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ